สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีเช้ามื้อใหม่มื้อนี้ก็มื้อที่สองแล้วที่เรามาถ่ายซีรีส์
มนต์รักโคกหนองนา
มนต์รักโคกหนองนานะครับฝากติดตามได้เร็วๆนี้นะครับ อยู่ทางช่อง
ใช่
ต้อง
เอียงเกาะ
ฮะ
ช่องเอียงเกาะ
หอยเลีย
ช่องมนต์รักโคกหนองนาเลยบ่
แม่นครับ
ช่องมนต์รักโคกหนองนานะครับผม
หอยหยังนะ
หอยเลีย
ของเคมิงไว้
หอยเลี้ยง หอยเลี้ยงหอยเลี้ย
<laughs>
ก็หอยเลียตัวนี้
ฮะ
หอยเลีย
หอยเลี้ย
บ่ได้เลียหอยเลีย
นี่คือว่าหอยเลี่ย มื้อคืนนี่นั่นแบบอันนี้เด้มีคาราโอเกะพร้อมเด้มื้อแลงมื้อคืนนี่ นำซะแบบเบ้ย
คักอยู่แล้ว
ม่วนบ่มื้อคืนกับอาชีเด้มื้อคืน
ก็ว่าชี้แล้ว
คาราโอเกะกับอาชีแย่งไมค์กัน
ยังไม่กันแล้ว
<laughs>
อาชีก็อยากโชว์ power ไทยก็อยากโชว์คือกันเนาะ
เจ้าได้ยินเสียงอิหยังบ่เมื่อกี้เสียงอึ่งฮ้องไว้เมื่อกี้
มันมีเสียงใส่หรอก
อึ่งออกมาจากดากกระปอมหาว ตดเนี่ยตดได้ตดตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเนี่ยตดคักตดเอา
บ่ซื่น บ่สวง
<laughs> นอนก็นอนก่อนหมู่
อืด รับก็รับไงก็มูบ้านนี่โอ้ย ใช่ผู้หนึ่งตื่นขึ้นแล้วบ่รับอีกเลย
อ๋อตื่นแล้วสิรับได้ไหม
เอาตื่นมันก็บ่หลับแล้วเนาะตื่นมันก็มื่นตาเนาะ
บ่รับอีกเลยเหมือนตื่นยังมีการเนี่ยเอาเนี่ยประสบการณ์
ตื่นยามวิกาล บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องโอ้ยแต่เสียดายเฮาบ่ได้เฮาตื่นสวยจักหน่อย เฮาบ่ได้มาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าแต่บรรยากาศตอนเช้ามันจะนี่เด้เห็นบ่หมอกมันยังเหลืออยู่
ผุนเขาทิวทัศ น์ยังสวย
มันจะมีกลิ่นมีอายหมอกอายควันงามเห็นบ่
ทิวทัศน์สวยครับผมอยู่มึงนี่ เป็นแต่มาอยู่จุดดอกใช่ที่มาซื้อมึงนี่ไปจักแปลงอยู่ ปลูกเฮียนหนังน้อยๆอยู่เอา
เอาเสาเดียวบ่
บ่ปลูก เอาบ้านนอกดาวมาตั้งเลย
ปลูกเฮือนเสาเดียวบ่
บ่ละนั่นศาลพระภูมิบ่ได้มาสิงสถิต
<laughs> เราปลูกเฮือนเสาเดียว
เอาบ้านนอกดาวมาตั้งเลยมุ้ยเหมาะ
เอาคือเฮ็ดหน้าซื่อลือ
เจ้าของมันขาดทั้งคู่
<laughs> เนี่ยคือว่าของขาด ปาดไว้เนี่ย หนาคือมนต์อุกโลก <laughs>
ลงคุบแล้วนั้น
ลุมคุบล้านแป้ง มันมีคนแอบถ่ายมีคนแอบถ่ายเห็นไหมมีคนแอบถ่ายเขา มีคนแอบถ่าย <laughs> อุ้ยเออว่ะท้องฟ้าสีสวยๆว่ะ นี่ ท้องฟ้าสีสวยๆ ตอนนี้เพิ่นกำลังทำกับเขาวนะครับเพิ่นกำลังทำกับเขาวแล้วก็จะมีการบวงสรวงนำมื้อนี้นะครับเป็นมื้อที่สองมีการบวงสรวง ซีรีส์ เพิ่นว่าสิไปวัดพร้อมแต่เพิ่นบ่เอาลุงชายไปเพิ่นว่ายันฮ้อน
ก็วัดบ่ได้ว่าติ
อุ้ยแต่มื้อนี้ลุงชายอาบน้ำเด้
อุ้ย
แปลกบ่เจ้าว่า
อาบตัว
ต้องไล่ทาไปอาบจังอาบ
ไม่อาบได้ไงเขาเซ็นมา 3 วันแล้วเนี่ย
บ่อาบจังได กับพระอาทิตย์
เซ็นมา3 วันเพิ่งจะมาใช้วันนี้
มื้อคืนบ่อาบน้ำเนาะ
เออ
นอนข้างข่อยกินตึงนึดตึงนึดอยู่ข่อยจนหันหน้าหนีเนาะ
แกเซ็นไป3 วันแล้วเพิ่งจะมาอาบมันเพิ่งจะมาจ่ายเมื่อคืน
เออ ลุงชาย พาเพิ่นไปเบิ่งพ่อครัวกันดูพ่อครัวเพิ่นเฮ็ดกับข้าวได้มื้อนี้
โอ้ ลงมือเองเลยเนี่ย
ให้พ่อครัวเพิ่นออกกล้องเบิ่งกันดู
เชฟเด่น
ไป ไปสัมภาษณ์พ่อครัวกันดูว่าเฮ็ดอิหยังกินแหน่
เช
วันนี้มีลาบหมูเหรอ
ฟ มาไกลเด้เชฟมาจาก
มาแต่ไส
บางพี่
<laughs> มาจากบางที่
เชฟมาจากบางพี่เหมือนเลยนี่
เออ ไปป้าพี่น้องเพิ่นย่างไปสัมผัส ย่างไปสอบถามกันดูฮะ
สัมภาษณ์พ่อครัวมื้อนี้เฮ็ดหยังกินครับผม
วันนี้เหรอวันนี้ทำลาบ จระเข้
ของแปลกไงเลยบาท
ของแปลกดี
อ๋อจระเข้ลูกมันน่ะไหม
จระเข้ลูก
อันอยู่น้ำข้างทางอันเรียบลิ้นแลบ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 
อ๋อ ไอ้เจ้าเจ้คนนั้นบอก
วรนุชอะ
แต่ว่านุช
ง่ายๆว่าตัวยังก่อนตัวยังก่อน เฮีย
<laughs> เอาแล้วเขารอหน้าเจ้าดิน่ะ
บ้า ไอ้ มันสื่อมันอีหลี
พี่อาชีบ่ไหวแล้วเมื่อคืนบ่ได้กินข้าว พี่อาชีบ่ได้กินข้าวเมื่อคืนนะ
อันนี้
พี่อาชีพอะไรกินข้าวที่มันขึ้นนี่
ที่ล้างกองถ่าย
คือเตยแตะเศร้าเลย
ฟังเพลงเมื่อคืนลุงชายพาลองคาราโอเกะครับหมดไม่ได้กินข้าว
ลืมกินข้าวก็เลยสวยใหญ่เลยตอนเช้า โอ้คล้องไม่ผู้เดียวเว้ย
เอาไหมนี่เห็นบ่พี่อาชีเอาให้กินอ่ะ ของโปรดเจ้าได้นี่
ไอ้การนำ
อีกขั้นทำ
มันเยอะแล้วเนาะ ของกินเยอะยัง
บรรยากาศตอนเช้าบรรยากาศตอนเช้า มันก็จะเป็นเบอร์ๆจักหน่อย
รถซึ้ง
เมาซ่าครับผม
โอ้ยอยู่นี่เพิ่นนั่นต้มไก่ก็แซ่บเพิ่นเฮ็ดให้กินแซ่บหมด กินแล้วคอแห้ง
ต้นทุเรียน
ต้นละ5,000เจ้านายซื้อมา
โอ้ ต้นทุเรียนน่ะนะต้นละ5,000
ไอ้นี่เท่าไหร่อันนี้บ่แม่นอะไร
อันต้นหยังนี่
อันนี้ต้นหยังครับ
เก็บหมื่นอยู่นี่
ต้นหยัง
อันนี้ก็โด
ฮะอ๋ออะโวคาโด
อันนี้โดนะ
อะโวคาโดโอ้
บักกันโด
โดโดโด
ต้นเป็นที่อะโวคาโด
นี่แหละบ่ฮู้กัน เจ้าว่าอันนายว่าเจ้านายว่าโอ้ตัวนี้แพงนะรักษาให้ผมหน่อยว่าตัวนี้ อันโดโดนี่แหละ
โอ้บักทั่วลุงชายปาดบักทั่ว ต้นน้อยๆไหม
บักทั่วภูมิครับอันนี้บักทั่วภูมิผู้ใดบ่เคยเห็นบักทั่วภูมิบ่แม่นบักทั่วข้าง อันนี้เป็นบักทั่วภูมิบ่แม่นบักทั่วข้าง
บักทั่วภูมิ
ถ้าบักทั่วข้างมันสิ
อ๋อ
อ๋อเขาจะมันจะต้องเป็นเขาเฮ็ดต้อง
เขาจะผูกเชือกผูกหยังให้มันไต่ขึ้นไป
เฮ็ดข้างเฮ็ดหยังเห็นบ่
อ๋อ
แต่อันนี้มันจะเป็นซ้ำนี่แหละ
คือบรรยากาศบ้านเฮาอีหลีพี่น้องเบิ่งไหนเบิ่งบรรยากาศเด้อ
หนาวเด้อเมื่อคืนเจ้าบ่ไปนอนน้ำข่อย
โอ้ย
บรรยากาศบ้านเฮาอีหลีสวยงามดี
หนาวเลยเนาะ แต่นอนอยู่บ้านยังหนาว
ทั่วภูมิไอ้ทั่วนั่นฮะ
บรรยากาศบ้าน
นอนอยู่บ้านยังหนาว
นี่ใช่เฮ้ยลุงชัยมีชิงช้านำไปนั่งชิงช้าก็ด่วน
มันบ่แม่นเพียงช้า
นั่งชิงช้ากุยต้องเล่งต้องเล่งก็ดู
กินได้เลยบ่ได้ฉีดยา
เบ้ย
โอลนซา
โอนก็ดูไอ้กวยแห้งๆก็ดูมันสิตกน้ำเลย
เขาเอิ้นโอลนซาบ่
กวยโอนซ่า
นี่คือโอนลนซา ถ้าบ้านเราเขาก็เรียกชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์เลยบ่ชิงช้าสวรรค์บ่แม่นจังซั่น
ฮะ
ชิงช้าสวรรค์มันกลมๆ
บ่ อันนี้คือโอนซา
<laughs> โอนซ่าอยู่บ้านข่อยเอิ้นโอนซ่าหรือชิงช้านั่นแหละ นี่พี่น้องมีดอกบัวพร้อม เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง
ป่าพร้อมครับ
ไม่ใช่อยากได้อุ้ยอยากได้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 
ลงไปเอาเจ็ยันตาม
<laughs> บรรยากาศสวย อันนี้ต้น อันนี้ต้นนี้ บ่แม่นคนไทยเด้นี่ต้นอันนี้
สีดาเหลีย
<laughs> สีดาเหลือยังก็ว่าสีดาเหลือ
เอากับฝรั่งเศสเด้
<laughs>
สีดาเหลียกับฝรั่งเศสตัว
อยู่นี่บรรยากาศเป็นอันบางนี้ก็เป็นเขา ทางนี้ก็เขา ทางนี้ก็เขา มันทางนี้เด้นี่เฮาเพราะว่า
อันนี้
<laughs> อิหยัง อิหยัง อิหยัง
แต่พาไปดูหวก
อิหยัง พาไปดูฮวกเออมีฮวกอีหลีเด้ ถ้าเป็นฮวกขี้จังขาก
หลาย คิ้วข้าก็กินได้
ฮวกขี้ขากตัวดำฮวกขี้ขากล่ะค่อยว่า
ห่วงเอียงมั้นี่
มันทำไง
คันฮวกกบมันบ่เป็นสีนี่ไหม
พวกขิงป่านั้นกินได้เนาะพวกขิงข้าก็กินได้จ้ะ
เฮ้ย กินเข้าไปใช่ล่ะ
มันดูหมูแล้วพูด มันดำ หอมดำ
ไปไหนลุงชัย
ไปดูหวก
ฮวกหาฮวกเอาฮวกไปใส่ละฮวกมันขึ้นแล้ว
เอามาดูพวกกันมาดูพวกกัน
น้ำมันขึ้นหรือเปล่า มันอยู่ทางพูน
ซ้ำเก่า
มันอยู่ทางพูน นี่ไงมันอยู่ทางนี้คุณสาวไทยมานั่งเฝ้ามันอยู่
บ่หมู่บ้านมันอยู่นี่เด้หมู่บ้าน
อุ้ย น้ำขึ้นด้วยนี่
มันจะขึ้นจังไดซ้ำเก่า
อาบน้ำลงมา
เออ <laughs> อ๋อนี่ฮวกพี่น้อง
เฮ้ยมันอันนี้
นี่เดี๋ยว
นี่ฮวก
ไม่ใช่ไอ้
มาจ้ามานี่
โอ้
ไปไหน
อันนี้คางคก
ไปเอาตัวพับมานี่เพิ่นเจ้านายเพิ่นจะว่า
ใช่ไหมนี่ลูกคางคกใช่ไหม
นี่คือรถ
นี่ฮวก
อันนี้ลูกคางคกใช่ไหมล่ะที่ไข่คางคกเนี่ย
ผมว่าไปขายดอก
อันนี้มันฮวกอิหยังฮวกกบหรือฮวกขี้จังขาก
คางคกคางคก
ฮวกข้างคกฮวกขี้จังขาก
เออกินคากนี่แหละ